สวัสดีครับผม พบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหมูครับ เบิ่งหมูเลือกไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ครับ นี่ครับ วิธีการเลือกหมูครับ หมูแม่พันธุ์ครับ หนึ่งครับ เบิ่งเต้านมมันนี่ครับ ครับ เต้านมมันมีหลายมีหน่อยครับ อันนี้ 2 4 6 8 10 12 14 เต้าครับ มี 14 เต้าครับตัวนี้ครับ หลายกว่าหมู่ครับ ในคอกในซอกนี่ครับ ก็เลยเลือกไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ เพราะว่าอาศัยว่าถ้าลูกมันออกมาเกิน 10 ตัวนี่ อันนี้มันมี 14 เต้านี่ครับ อย่างน้อยมันก็ต้อง 11 12 ตัวประมาณนี้ มันก็มีหัวนม มีเต้านมให้ลูกมันดูดกินครบคู่ตัวครับ มันบ่แย่งกันครับ แต่ถ้าเราเลือกแม่พันธุ์ที่ว่าเต้านมมันมีหน่อย 10 หัวนม 10 เต้าลงมานี่ครับ เวลาลูกมันออกมาหลาย มันสิแย่งกันครับ มันสิเฮ็ดให้ลูกมันกินนมได้บ่เท่ากันครับ มันสิเป็นลูกหลอดครับ ลูกหลอดลูกน้อยครับ อันนี้พามาเบิ่งการสังเกตการเลือกแม่พันธุ์ครับ ครับ เล็บตีนใหญ่ครับ ครับ เล็บตีนนี่ครับ กีบตีนมันนี่ครับ ใหญ่ครับ การเลือกแม่พันธุ์ครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ เต้านมหลายครับ มี 14 เต้านมครับ หัวนมครับ 2 4 6 8 10 12 14 ครับ ข้างละเจ็ดครับ ข้างละเจ็ดครับ นี่เลือกเป็นแม่พันธุ์ครับ รูปร่างทรงยาวใหญ่ครับ นี่ครับ เหมาะสมสำหรับเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ครับ นี่หน่อยบ้านสวนฟาร์มพามาเบิ่งวิธีการเลือกแม่พันธุ์ครับ มี 14 เต้าครับตัวนี้ครับ เวลามันผสมแล้วได้ลูกออกมานี่ ลูก 12 13 ตัวนี่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ ยังบ่แย่งหัวนมกันครับ ยังมีนมให้มันดูดครบคู่ตัวอยู่ครับ แต่ถ้า 16 17 ขึ้นไปก็มันก็สิยากอยู่ครับ แต่หมูที่ออกมานี่ก็ที่เลือกไว้นี่ก็มีตัวนี้ครับ เต้านมหลายกว่าหมู่ครับ 14 เต้าอยู่นี่ครับ นอกนั้น 12 10 8 นั่นนะครับ อันนี้ 14 ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 12 13 14 เต้าครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ยาวครับ เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ครับ นะครับ จับเล่นมันดุๆ ครับ นี่ครับ มันจะได้ฮู้ครับ มันจะได้คุ้นมือครับ คุ้นเคยนี่ครับ เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ เวลามันเป็นนั้นเป็นนี่นะ เวลาเฮาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็สบายครับ อันนี้เป็นหมูป่าลูกผสมครับ หมูพื้นเมืองครับ หมูพื้นบ้านเฮานี่ครับ ครับ เป็นลูกหมูป่า หมูป่า เป็นลูกผสมครับ ครับ ครับ เป็นลูกผสมครับ นะ อ้วนครับ ได้แล้วครับ บักใหญ่ครับ ครับผม <laughs> พามาเบิ่งครับ พามาเบิ่ง มาเลือกคัดหมูไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ครับ แม่มันครับ นอกนั้นเอาออกหมดแล้วครับ เหลือตัวเดียวครับ เพราะเขาเลือกไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ครับ นะครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นความรู้ก็แชร์ออกไปให้ผู้คนที่ต้องการเลี้ยงหมูเขาได้รับรู้นำกันครับ แชร์ออกไปครับ รอบหน้าหน่อยบ้านสวนฟาร์มมีหยังแชร์ลงเบิ่งครับ ลงไว้ให้เบิ่งครับ คลิปใดครับ ขอบคุณครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ สวัสดีครับ